ร้านตุ๊กแกไผ่สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ เช้าที่สดใสค่ะ สักพักก็จะร้อนแล้วนะคะ รอบบ้านตอนนี้ก็จะทำนากันหมดแล้วค่ะ รอบบ้านของร้านตุ๊กแกไผ่จะเป็นท้องทุ่งนาหมดเลยค่ะ จะทำนาหมดแล้วนะคะ รอฝนมาค่ะ
Let's see.
ร้านเราก็ยังรับทำกระท่อมเหมือนเดิมนะคะ ทุกรูปแบบเหมือนเดิมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชุดนั่งกระท่อมแคร่กระท่อมนอน หรือว่าบ้านนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ โทรสอบถามได้เลย หรือว่าจะ inbox หาตุ๊กแกโดยตรงได้เลยนะคะ หน้าร้านของเราอยู่ที่บ้านโนนทอง ตำบลโนนทอง อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่นค่ะ รับทำสินค้าทุกรูปแบบค่ะ อยู่ป่าอยู่เขาค่ะ แต่ว่าเราไม่เคยเทงานนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ สินค้าทำทุกวันค่ะ วันนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศเขียวๆค่ะ